บะหมี่เกี๊ยวนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวที่ร้านที่เราเคยกินตั้งแต่เด็กๆนะคะ กินบะหมี่เกี๊ยวที่ไหนอร่อยนะคะ ก็ซื้อบะหมี่เกี๊ยวนะคะ แห้งมากินที่ทะเล อันนี้นะคะ รวมมิตร สิบบาท เราก็ใส่น้ำแข็งด้วย ก็มีข้าวต้มอีกนะคะ ข้าวต้มหมูสับ แล้วก็เฉาก๊วยทอดนะคะ เต้าหู้ทอด แล้วก็มีหมาตัวหนึ่งนะคะนั่งอยู่ใกล้ๆการบ้านยังไม่ทำทีอะ บางทีการนั่ง ฉลาดฉลาดที่ทะเลมันก็ดีนะคะ มานั่งฉลาดฉลาดที่ทะเลนะคะ อร่อยมากค่ะ บางครั้งนะคะ แม่ก็ต้องใช้เวลาส่วนตัวของเรานะคะ พระเจ้าสร้างมนุษย์มามีร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเราก็ต้องพักนะคะ พักสงบส่วนตัว เพราะว่าทุกๆวันนะคะ แม่ นอนดึกที่สุดของบ้าน ตื่นเช้าที่สุด มีหลายอย่างต้องคิดและต้องทำ บ้านไหนทำโฮมสกูลนะคะ จะเข้าใจ และแม่คนไหนที่เรียนด้วย สอนลูกโฮมสกูลด้วย ทำงานด้วย แล้วก็ มีงานอาสาอีก กำลังใจก็สำคัญนะคะ ใครเคมีเท่ากับเราเราก็คุย ใครเคมีไม่เท่ากันก็ไม่ต้องคุย ประหยัดพลังงาน อร่อยมากค่ะ